ในทริปนี้ผมจะพาพวกเราไปดูภูเขาลูกหนึ่งในอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นภูเขาที่มีความโดดเด่นลักษณะคล้ายกับนกแร้ง มีชื่อเรียกกันว่าภูแฮ้ง เป็น unseen แห่งใหม่ในจังหวัดนครพนม ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะไปถึงภูแฮ้งก็เราก็จะได้พบเจอกับวิวของอ่างเก็บน้ำและภูเขาที่มีความสวยงามจนทำให้ใครที่ผ่านไปมาครับต้องหยุดชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการขับรถเดินทางไปยังจุดหมายจุดแรกที่ผมตั้งใจจะไปเอาไว้นั่นก็คือกระต่ายป่าแคมปิ้งนั่นเองครับ การจะเข้าไปถึงกระต่ายป่าแคมป์ได้นั้นต้องขับรถจากห้วยวังแปวเข้าไปยังสวนยางเป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ภายในแคมป์จะมีลักษณะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ บรรยากาศภายในแคมป์จะให้อธิบายง่ายๆก็ประมาณว่าสามารถเอาเวลาของวันนั้นมาทิ้งไว้ที่นี่ได้แบบไม่ต้องสงสัย ผมได้ลองสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ดูแล้วว่า เพราะอะไรถึงเรียกว่าภูแฮ้ง ปรากฏว่าชาวบ้านที่นี่บอกว่าภูเขาลูกนี้มีลักษณะคล้ายกับนกแร้ง แต่ไม่เหมือนนกแร้งในปัจจุบัน เพราะว่าบางส่วนของภูเขามันได้หักชำรุดหายไป ถึงได้มองไม่ออกว่าเป็นรูปอีแร้งนั่นเองนะครับ
มันเห็นตรงนี้พี่เนมันเห็นตรงรถจอด โพสเลยเดี๋ยวถ่ายให้อุ้ยสวยแม่หนึ่งสอง
ในระหว่างที่กำลังเดินอยู่ก็ได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ เข้ามาจอยทริปทำให้บรรยากาศในการเดินป่าครั้งนี้ก็รู้สึกมีความสนุกสนานเฮฮาเสียมากกว่านะครับ
ทำไมมาสายนี่วะ ดูดิคุยเรื่องงูได้ไง
เหมือนเราจะ หลงทางกันนะครับ มาไกลพอสมควรนะ
ไหนค่ะหินตรงนั้น
อันนี้นะครับหินแตกเผื่อใครหาไม่เจอ
มันเหนื่อยแล้ว ใกล้แล้วใช่ไหม
ได้ได้
หน้าคือวีนมาก
อุ้ยนี่มันมาดามอ่ะสองสาม
หลับตาเหรอ
ขออภัยด้วยค่ะตอนแรกว่าจะไปวันนี้
เออ ตัวเล็กเลย ไปอีก เออ ไปอีก
แม่ไม่กล้าแล้ว
เออ ไปสี่ขากันแหละ แต่อย่ายืนนะ ขาสั่นเลยแหละ
สวยเลยอ่ะ
ใช่ได้บอกแล้วได้อีกมุม
อุ้ยลุงนี้อ่ะ เอากล้องมาดีกว่า
อุ้ยเลิศ <laughs> ได้แบบผู้หญิงเรียบร้อย ไปไหนไม่ได้แล้ว เนี่ย เนี่ย ต้องเป็นนักปีนผาแล้วแหละ เขาเอาบันไดขึ้นมาเองหรือเปล่า เปิดกิจการขายยาดมยาหม่องตรงนี้เนาะพี่ชิ
พวกเราอยู่ชมบรรยากาศด้านบนกันได้สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงไปด้านล่าง ก็ยังมีคนแวะเวียนขึ้นมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวแห่งนี้อยู่อย่างไม่ขาดเลยครับ
เออ ไอ้นี่
น่ากลัวจัง
คุณควรคุณควรจะกลัวตั้งแต่คุณก้าวไปแล้ว ลมเย็นดีไหม
ไม่ว่า
เอาเอาแบบซูมหรือไม่ซูม
เอาเข้าอ่ะ อืมตาย
โอ้มองไม่เห็นเลย
การที่เราออกไปเที่ยว เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอสิ่งสวยงามที่เรายังไม่เคยเห็น ได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเหมือนๆกัน ได้บันทึกเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้คนอื่นได้ดู ถึงแม้ไม่มีใครดูมันก็ยังเป็นบันทึกความทรงจำที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไปทำอะไรมาบ้าง